เพื่อนๆ พาน้องข้าวหอมกับน้องหมา มาเดินเล่นนะคะ มานั่งเล่นเดินเล่น อยู่ในสวนพริกนี่แหละค่ะ นี่เห็นไหม วันนี้ค่อนข้างจะอากาศดีนะคะ น้องก็เลยชอบ เอาเสื่อเอาสาดมาปูเนาะปูนั่ง ไม่ไปไหนเลย เพราะว่าลมพัดสบายๆเนาะส่วนน้องข้าวหอมก็นู่นแหละ เดินไปเดินมา อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ คนไม่ไปไหนหมาก็ไม่ไปไหนนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะข้าวหอม นี่ <laughs> นี่ค่ะ นี่ นี่น้องหมายานี นะบอกให้น้องยานีนั่งหน่อย อ้าวเดี๋ยวชนกล้อง นั่ง นานให้น้องคอย ดูนะ ดูค่ะ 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 พี่เขาสั่งให้ อ้าว อย่าไปแกล้งพี่เขาหอม
หอมมา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ บอกให้เขาคอย เขานั่งรอ
เลอะเทอะไปหมด
เลอะไปหมดเล่นน้ำมาแล้วค่ะ มาหาลูกพี่เขาแล้วนะคะเพื่อนๆ
อืม
ไม่ออกลูกพี่ ดูค่ะ ความน่ารักของน้อง
ไม่แก่แล้ว
นี่นะคะ น้องเดินมาแล้ว คอยนั่งเล่นแล้ว ส่วนหอมก็อยู่นี่แหละ บริเวณเสื่อนี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก ดูค่ะ ดูค่ะ ดูน้อง ไม่ไปไหนนะคะ นี่ ตรงนี้ นี่ นี่ เล่นอยู่ตรงหน้ากล้องนี่แหละ แล้วก็ชนโทรศัพท์ <laughs> โน่นนะคะ
เดี๋ยวไปโดนครับ ไปแกล้งครับไป
แกล้งหรอกเนาะ เขาหอม เขาก็เล่นของเขา ไม่แกล้งกันหรอก ตอนแรกลมดีดีเพื่อนๆ
อ๋อ
เริ่มจะไม่มีลมแล้วนะคะคราวนี้
กัดต้น
อย่าไปกัดต้นพริกสิหอม กัดทำไมอะ ปากนี่ไม่อยู่สุขเลยเนาะ งับหนุนงับนี่ สุดยอด
งับต้นพริกแล้ว
อย่างแงบต้นพริกสิ เดี๋ยวลูกพี่ไม่มีพริกกินนะ มาบอกว่าเชื่อฟังไปแล้วนะคะ เชิดหน้าหนีแล้วนะคะน้อง เดินกระตุกกระตุกเชิดหน้าหนีแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า